เออ เอา เออ พอสำนานพอ ขาผ่านทาง เออนั่นละ เออ นี่ก็ม้วนเลยเห็นนี่ เอาเลยนี่ <laughs> นี่ครับเบิ้งสุภาพนอนเลยแล้วครับ สุดยอดนะครับนี่ โอ้โยกหัวอีก ป่ะ สุดยอด เออนี่ โอ้สุดยอดครับ อยากได้ยังเปล่าอยากได้ สวัสดีครับผมเดี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยม พังพลอยเช่นเคยนะครับเอา กล้วย นี่ครับกล้วยได้ซื้อมาฝากเขา นะครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวมารอเบิ่งว่า ท้องเขามีลักษณะเป็นแบบใดบ้างนะครับตอนนี้ตาเรากำลังไป ตัดหญ้าตัดหยังให้อยู่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะเอามากกหลักนี่นะครับ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งกันนะครับว่าท้องเขาจะ มีลักษณะใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหรือเปล่านะครับนึงก็ได้ครับตา นะครับเดี๋ยว เอากล้วยไปให้พังพลอยนะครับสิเหลือไปถุงหนึง เดี๋ยวถ้าเอามามันจะติดไอ้นี่นะครับ เพราะว่าตาเราย้ายมาไว้นี่นะครับพ่อพี่น้อง ต้องรอให้พายสมคิดมาก่อนนะครับถึงจะ เอาพังพลอยเข้ามาได้ นะครับ ไปพ่อแม่พี่น้องไปรับชมกันเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของเขาเป็นจะได <laughs> แม่นครับ ตาเหมือเราไปตัดหญ้าอยู่ นะครับนี่ก็เลยให้ตาเราเอาไปให้อยู่กกลักอยู่ในป่าเลยครับ สมคิดสมคิดอย่างมากก็เจอสมคิดเลยครับ ไอ้สมคิดนี่ก็บ่ได้ไปงานสร้างบ่ตา บ่สิตกมันเรือนเด้เนาะ
ยันมันตกมา
แม่นครับ ตัวใดที่อยู่ระหว่างสิตกมันเขาก็บ่ได้พาไป นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอเลยได้เพิ่นขอเลยได้
ให้กินก่อน
ครับผมเคยให้กินเขาเลยครับ ให้เขาเลยตา ใจเย็นใจเย็น
มีคน
ใจเย็น พูดพังพลอยกับพ่อพังพลอย <laughs> โยนดินใส่แล้ว เออ เอา เออ
บ่ได้หรอก
พอสำนันพ่อ ขาผ่านทาง นั่นละ
นั่น
นี่ก็ห้นเลยเห็นนี่ เอาเลย เก็บกิน แต่ก็เหลือไว้อยู่ถึงถุงนึงอยู่นะครับ เอาไว้ให้เขา เป็นจะได้เนี่ย ใจเย็นเด้อ ไหนเบิ่งหน่อยเป็นจะได้หุ่น <laughs> ผมเบิ่งกะ มันคืออยู่ได้ล่ะตา แต่เดี๋ยวบ่ทันได้เบิ่งนมเขานะครับว่า นมเขาเป็นจะได้
นี่มาทางที่
บ่ครับ ทางนี้บ่ชัด
ไปย้ายนมมันเนี่ย
อู้แต่ก็ไข่แน่กว่าชุดก่อนอยู่ตา นะครับ ชุดก่อนบ่มีชุดก่อนนี่แฟบไปเลยแต่ตัวนี้มีตกลงมาอยู่ตา
ท่านได้เบิ่งก่อนมันเป็นอย่างไรโอ้
เนี่ยครับ <laughs> ตาแล้วก็ บ่มั่นใจ
อีก 2 เดือนอีก
ครับต้องรอเบิ่งนี่แหละครับภายใน2 เดือนนี่เนาะตาเนาะ ว่าเขาจะเป็นจังได มื้อนี้ก็มาเลี้ยงอาหารเขาเช่นเคยนะครับเนาะ นะ ใจเย็นใจเย็นมีเหลืออยู่ถุงนึง ต้องรอให้สมคิดเขาก่อนเนาะครับเพราะว่า
ทิศทาง
ติดทางเขานะครับเพราะว่าพังพ่อใหญ่กกลักมาไว้ด้านหน้านะครับ ก็เลยต้องให้พายสมคิดเขาก่อน นี่นะครับมื้อนี้พามาเยี่ยมมารับชม เบิ่งหุ่นกัน ต้นหุ่นก็เล่นโซอยู่ด้านหลังจากของไฟเนาะ โอ้ยหุ่นใหญ่เด้อตามื้อนี้ เหี่ยมใหญ่ไปเรื่อยๆตัวนี้ อีหลีเด้ เบิ่งท้องว่ะครับ
มันไม่เยอะ
บ่ เร็วๆนี่แหละเร็วๆนี่แหละ เดือน2 เดือนรู้ผล แต่หลังจากนั้นแล้วก็หมดสิทธิ์ ตามนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็บ่รู้ <laughs> แต่ด้วยสายตาเปล่าผมก็ว่า ดูดีอยู่นะครับโอเคอยู่ หุ่นเขาใหญ่กว่าเก่า เก็บกินจนเกลี้ยงเลยมีลิ้นเลย หมดแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นอีกทีนึงก่อนเหลืออยู่ เสียงหน่อยเสียงหน่อย เสียง เสียง เสียงเร็วเสียง เสียง
มันหมดแล้วนั่นมาใหญ่
เสียง หมดแล้ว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 ครับหมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวอยู่กกลักหมดละ เดี๋ยวอยู่กกลักสมคิดกับพ่อสมคิดขออยู่ <laughs> ถอย เอ้ย
ถอยถอย
มักเล่นดินนะครับเบิ่งนี่แดงดินแดงเลยนี่เต็มโตเต็มต้นหมด ขนาดเดียวงาเดียว
ตัวนั้นมันบ่นี้มาตัวนั้นเนาะ
บ่
มันออกคือขั้นแต่มันออกมาหลาย
บ่
มันหักเด้ หักหลายเทื่อแล้วนี่ครับสองเทื่อแล้วนี่
สองเทื่อแล้ว แต่ก่อนยาวปานไหนตา
ตอนนี้แล้วมันหัก
บ่ข้างนู่นนะ นี่ครับพ่อพี่น้องพามาเยี่ยมมารับชม พังพลอยหมดแล้วหมดแล้ว
ไป
ตาย
มันเคยกินด้วยกัน
เคยได้แล้วก็
จำกินได้นี่มาเลยนะ
ครับ จำเสียงจำกลิ่นผมได้ นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชมพังพลอย
หมดแล้วสุดๆหมดแล้ว
อยู่ตรงนี้ นะครับ สมคิดกับพ่อแหละสำนันละ สมคิด ตาโตยิ่งกว่าไข่ห่าน <laughs> เหนื่อยสู้เบิ่งครับ นี่
คิดตามมือ
ของตำเหมือตาโตอีก นี่ก็พังพลอยหางกุด สาวท้องแก่ไม่รู้ว่าจะ นี่หรือเปล่าแต่ต้องรอรับชมกันนะครับ นะ เบิ่งทั่วเบิ่งทั่ว ใจเย็น หนูแกเล่นดิ้นแล้ว โอเคครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชม พังพลอยมาให้อาหารเขานะครับก็มีเหลือไว้ส่วนหนึ่งอยู่นะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็เอาให้เขาแต่ตอนนี้ก็ต้องรอ ให้ ไอ้ควาน พายสมคิดหรือตาเหมอเราเอา ไอ้เขากกลักก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเอาพังพลอยเขามาก่อนก็สิเฮ็ดให้ ติดทางเขานะครับเขาบ่ได้ นะครับก็ต้องรอให้สมคิดเขาก่อนนะครับ โอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องพามาเยี่ยมมารับชม พังพลอยสาวสวยหางกุดกันนะครับต้องรอรับชมว่าจะ คลอดบ่คลอดนะครับภายใน2เดือนนี้นะครับต้องรอรับชมกันติดตามกัน ถ้าหลังจาก2เดือนไปแล้วก็นะครับเข้าใจนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องรอรับชมกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะมา
ยังได้อยู่เนาะ
ครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับงานสร้างกับพ่องานสร้างเดี๋ยว ต้องไปนะครับกรีดยางกับพ่อกรีดยางอีกนะครับ
ไปดอก
แต่ซุมนี้เราบ่ได้ไปนะครับ แม้กระทั่งตาสมคิดเราก็ยังบ่ได้ไป
ตาเอลก็ไม่ได้ไปเห็นบ่
ไปครับไปมื้ออื่น
ไปมืดได้หรอ
ครับ
ผมไม่ได้ไปหรอก
อ๋อถามนายนาซิดเรานาซิดเราจะขับรถให้มื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็เขาไปถามไปเล่นเรานะครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มีแค่นี้ หากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตข่าวสารพังพลอยให้ได้รับชมกันเรื่อยๆ ถ้าหากว่าอยากพลาดคลิปก็ติดกระดิ่งไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องสิได้รับข่าวสารกันแบบบ่พลาดนะครับมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
อยากได้อยู่เนาะ
<laughs> ตาเราก็อยากได้อยู่นะครับ แต่เราก็ต้องรอเนาะตาเนาะบอกบ่ถูก
รอเลยเนาะ สั่นแล้ว